จากเงินทุน สามหมื่น สู่ล้านเหรียญภายใน หนึ่ง ปี วันนี้พบกับ Trader Ariel ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Inspire นะครับ เอาบทสัมภาษณ์ดีๆ บทความดีๆ จากเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ทั้งหลายหรืออินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราพบกับ Ariel Hernandez ฉายาของเขา Real Simple Ariel เทรดเดอร์สาย Swing Trade นะครับ ชื่อของเขาก็ของจริงแล้วก็เรียบง่ายนะครับ เขาทำยังไงปั้นเงินจาก สามหมื่น มาสู่ล้านเหรียญได้ภายใน หนึ่ง ปี แล้วก็จริงๆสถิติเขาเนี่ย ห้า ปีปั้นเป็น สิบ ล้านเหรียญเลยเนาะ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปชมกันด้านในเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับ IC Market โบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลียนะครับ มาตรฐานระดับสากลเลยนะครับ มีบัญชี อี ซี เอ็น ให้ใช้ด้วย อี ซี เอ็น คืออะไร IC Market ดียังไง ทำไมผมใช้อันนี้มาตลอด เก้า ปี เพื่อนๆไปชมใน playlist ชื่อโบรกเกอร์ได้แล้วนะครับ ไปฟังดู ผมไม่ใช่พูดถึงเรื่องโบรกเกอร์อย่างเดียวเนาะ พูดถึงเรื่องเบื้องหลังตลาด Forex ที่เพื่อนๆควรรู้ด้วย เราอยู่ในตลาดนี้เอาเงินลงทุนกับอะไรอยู่ เพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ผมมีวิธี การสังเกตว่าบัญชีของเราเป็นประเภทไหนให้ดูด้วยเนาะ แล้วก็เบื้องหลังการทำงานของตลาดเนี่ย หลายๆคลิปเลย เพื่อนๆลองดูเป็นความรู้ไว้ก็ได้ ไม่สมัครไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจสมัคร IC Market ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ IC Market เขาได้รับรางวัลโบรกเกอร์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ประจำเอเชียแปซิฟิกนะครับ เป็นการจัดอันดับโดย TradingView ก็เป็นอีกหนึ่งการันตีมาตรฐาน แล้วก็การบริการระดับสากลแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สมัครกันได้นะครับ และถ้าใครสมัครจากลิงก์ของผมใต้คลิปนะ ทักมาบอกผมหน่อยเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you Video นะครับ เป็นกลุ่มที่ผมแชร์เทคนิคการเทรดของผมเอาไว้มี สาม ซีซั่นด้วยกันนะครับ สามสิบ กว่าคลิปละ เป็นการแชร์ระบบเทรดนะครับ ทั้ง Time Frame เอช วัน Time Frame สิบห้า เอาให้เพื่อนๆเอาไปต่อยอดกันนะครับ ถือว่าเป็นการแทนคำขอบคุณของผมก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครสมัครแล้วทักมาบอกผมเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับ มารู้จักแอเรียลกันก่อนนะครับ ประวัติวัยเด็กเขาไม่ได้เปิดเผย แต่ประวัติที่เขาเกริ่นนำแล้วก็ใช้พูดในหลายๆคลิปที่ผมฟังเลยก็คือเขาเนี่ยออกจากคุกมาตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนั้นไปติดคุกอยู่ สิบแปด เดือนด้วยกัน เขาติดข้อหาการมีกัญชาเอาไว้ในครอบครองเนาะ ซึ่งเขาก็กำลังจะบอกเราว่าชีวิตเขาก็ไม่ได้สบายอะนะนะครับ เพิ่งออกจากคุกมา แล้วก็ออกมาปุ๊บก็ไม่มีงานทำ ก็เลยต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน อยู่กับคุณแม่เนาะ ซึ่งตอนนั้นธรรมเนียมฝรั่งเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องแปลกมากเลย เพราะเด็กออกจากบ้านแล้วส่วนใหญ่ไม่กลับไปอยู่กับผู้ปกครองนะครับ ก็จะออกไปใช้ชีวิตส่วนตัวของตัวเอง แต่ว่า แอเรียลก็ไม่มีทางเลือก สุดท้ายเขาก็ต้องกลับไปอยู่กับคุณแม่ที่บ้าน ทีนี้ก็เริ่มมองหาว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไรกินไปจะเกาะแม่ไปตลอดก็คงไม่ได้นะครับ เขาก็เลยลองหาดูว่าตัวเขาเองเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง ในช่วง สองสาม สัปดาห์แรกเขาก็พยายาม explore หลาย ๆ อย่างว่าจะทำอาชีพอะไร แล้วเขาก็ไปเจอกับเพื่อนนะครับ เพื่อนของเขาเนี่ยพูดคุยกันเรื่องของการเทรดนะ ผ่านแอปชื่อ Robinhood อันนี้เราได้ยินหลาย ๆ คนพูดแล้วเนาะ Robinhood นี่น่าจะเป็นแอปเกี่ยวกับการเทรดฟิวเจอร์ของทางอเมริกาเขาเนาะ แล้วก็ตามภาษาการพูดคุยกันส่วนใหญ่ก็จะพูดคุยถึงเรื่องกำไรทำวันหนึ่งได้หลายร้อยดอลลาร์นะ ลองดูสิทำไมไม่ลองดู ซึ่งตัว Ariel เองก็บอกว่า เอ้ย เพื่อนเราแบบนี้เขายังทำได้เลย ทำไมเราจะทำไม่ได้มั่ง ก็เลยอยากจะลองเข้าสู่ตลาดการเทรด ประมาณว่าถ้าพวกมันทำได้กูก็ต้องทำได้วะ เขาก็เลยลองศึกษาเกี่ยวกับการเทรดดูนะครับ ก็ไหนๆก็ไม่มีอาชีพอะไรอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจไปรวบรวมเงินนะครับ เพื่อเปิดบัญชี ทีนี้ไอการที่จะรวบรวมเงินเพื่อเปิดบัญชีเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยถ้าเทรดกับ Robinhood มันต้องใช้ตัว margin เยอะ ใช้เงินทุนเยอะนั่นเอง ต้องใช้ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น เหรียญเนี่ยถึงจะเปิดได้เนาะ เขาก็เลยขายสินทรัพย์ตัวเองนะครับ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์ที่เขามีนะครับ นาฬิกาที่เขามี อันนี้เขาก็เอาไปขายแล้วก็รวบรวมเงินได้มาก้อนหนึ่ง สามหมื่น เหรียญ ซึ่งตอนหลัง แอเรียลเองก็คิดว่าเออตัวเองก็คิดอะไรง่ายๆนะว่าการเทรดเอ้ยมันน่าจะทำเงินได้นะครับ ก็เลยเข้าสู่ตลาดการเทรด แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเขารู้ทีหลังว่าตลาดมันยากอย่างนี้นะ เขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เงินก้อนหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆเนาะ เขาบอกว่าตอนนั้นเขาเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ อย่างเช่นพวกการอ่าน volume ก็ไม่เป็น จะส่งคำสั่ง Market Order Limit Order อะไรก็ยังไม่เป็น การสแกนหุ้น การสแกนหาสินทรัพย์ที่จะเล่นในแต่ละวันก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าสิ่งที่เขามีตอนนั้นคือเวลา เพราะฉะนั้นในช่วง สี่ถึงห้า เดือนแรกเนี่ย เป็นช่วงที่เขาได้ความรู้มากๆเลย เพราะเขาจะไม่ไปไหนเลย เขาอยู่หน้าจอวันหนึ่ง สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ประมาณนั้นต่อวันนะ ซึ่งตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็น full time ก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับ <laughs> เราจะเห็นได้ว่า โอ้โห แต่ละคนการจะมาเป็น full time ก็ไม่เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่คนที่ทำงานมาเคยทำประกอบกิจการมากว่าจะมาเป็น full time นี่ก็ยากเลย เพราะว่าต้องเอ่อหารายได้มาเป็นเงินทุนใช่ไหม แต่ Ariel เนี่ยไม่ต้องเลย เพราะว่าไม่มีอาชีพนะครับ ไม่ต้องพยายามจะไปทำงานอื่นนะครับ อยู่ดีๆก็เป็น full time ได้เลยเนาะ ซึ่งแน่นอนนะครับ Ariel เข้าสู่ตลาดด้วยเงินไวๆ เพราะฉะนั้นสไตล์การเทรดช่วงแรกเขาเป็นการเทรดแบบ scalping แน่นอนนะครับ ก็คือเทรดสั้นๆนะครับ เก็บเงินไวๆนั่นเอง ตอนที่เขาเข้ามาช่วงนั้นเนี่ย เขาบอกว่ามันโชคดีอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นมันเป็นตลาดที่เขาเรียกว่าเป็นช่วง bull run เป็นขาขึ้นที่ร้อนแรงมากๆเลย ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเทรดยังไงก็กำไรเนาะ และเทคนิคที่เขาใช้ที่ตอนที่เขาเป็น scalping เนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่มันตกตกลงมาเนี่ยเขาก็ซื้อ แล้วพอเขียวปุ๊บก็ขายนะครับ ซึ่งมันง่ายมากเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าตลาดตลาดเนี่ยมันเป็นขาขึ้นแบบรุนแรงมากๆ เพราะฉะนั้นมันย่อเมื่อไหร่มันก็ดีดกลับไปเมื่อนั้น เพราะว่า Trend โมเมนตัมมันขาขึ้นแข็งแรงมากๆเลย เขาใช้คำว่า buy the red sell the green นะครับ เมื่อไหร่ที่แดงเขาซื้อ เมื่อไหร่ที่เขียวเขาขายแค่นั้นเอง ตอนนั้นจะซื้อจะขายยังไงก็กำไลง่ายๆ ส่วนอีกอันที่เอื้อประโยชน์เขามากๆเลยนะครับ เขาไปใช้โบรกเกอร์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ชื่อ ที ดี Ameritrade นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาเอื้อประโยชน์ให้สายเทรดสั้น เขาใช้คำว่า mid point fills นะครับ อันเนี้ยขยายความนิดนึงก็คือเวลาที่เราสั่งซื้อสั่งขายใช่ไหม เดี๋ยวผมวาดรูปประกอบไปให้ด้วย เวลาเราสั่งซื้อสั่งขายใช่ไหมครับ สมมติเส้นนี้คือราคา bid แล้วก็อีกเส้นหนึ่งตรงนี้คือราคา ask นะฮะปกติเนี่ยถ้าเราสั่งซื้อเราจะได้ราคา ask ถูกไหม แต่ว่าเวลาถ้าเราตั้งขายเราจะขายที่ราคา bid ทีนี้ถ้าผมพูดถึงกรณีที่เขาจะซื้อแล้วกัน Ariel เนี่ยใช้กลยุทธ์เทรดสั้นๆ เวลาที่เราซื้อเนี่ยถ้าบัญชีของคนปกติจะได้ราคาที่ ask ถูกไหมครับ แสดงว่าราคาเนี่ยมันไม่ดีเพราะมันมี gap มี spread ตรงนี้อยู่ แต่โบรกเกอร์ ที ดี เนี่ยเขาบริการเทรดเดอร์ด้วยการใช้ mid point fills นะครับ ซึ่ง Ariel เล่าให้ฟังว่าการเทรดสั้นๆ แล้วใช้ mid point fill เนี่ยโคตรได้เปรียบนะฮะ เพราะปกติเนี่ยถ้าเราจะซื้อใช่ไหมครับ เราต้องซื้อที่ ask ซึ่งพอได้ราคา ask เนี่ยเวลากว่าที่ราคาจริงเนี่ยซึ่งมันจะอยู่ที่ B เนี่ยนะตรง bid เนี่ยกว่าจะขึ้นไปทำกำไรตรงเนี้ยตรง spread ตรงเนี้ยมันก็เท่ากับว่าเขาจะกำไรยากขึ้นถูกไหม แต่โบรกเกอร์เนี่ยสิ่งที่เขา offer ให้กับเทรดเดอร์ก็คือเขาจะให้ราคากลาง หมายความว่าราคาระหว่าง bid กับ ask เท่าไหร่เนี่ยเวลาเรากด buy เข้าไปปุ๊บ มันจะไม่ได้ราคาที่ ask มันจะได้ราคาที่อยู่กลางๆระหว่าง bid กับ ask ทำให้เวลาขยับนิดเดียวเราก็จะได้กำไรแล้วเนาะอันนี้เพื่อนๆ ถ้าไม่เข้าใจลองศึกษาเรื่อง bid ask เพิ่มนิดนึงก็ได้นะครับ อันนี้อาจจะสำหรับคนที่เคยดูสายเทรด bid ask มาก่อน ถ้าอยู่ตลาดหุ้นหรือตลาดฟิวเจอร์จะพอรู้นะฮะ ซึ่งโบรกเกอร์เนี่ยก็เอื้ออำนวยให้การเทรดสั้นเนี่ยมันสามารถทำกำไรกำไรได้ง่าย แล้วตอนนั้นยิ่งเป็นยุคทองของอตลาดขาขึ้นด้วย Ariel ก็เลยบอกว่ามันกำไรง่ายมากเลยนะครับ อีกเทคนิคนึงที่เขาใช้ก็คือ sympathy plays มันหมายความว่าเล่นหุ้นในกลุ่มที่มันขึ้นตามตามกันไปนะครับ อย่างสมมุติถ้าเรามีหุ้นไทยกลุ่มน้ำมันนะครับ ถ้ามันมีหุ้นนำเป็นปตท สักพักตัวบางจากก็จะตามขึ้นไปด้วย หรือเอสโซก็จะตามขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องกลัวว่าเวลาที่เขาเทรดแล้วเนี่ยพลาด หุ้นที่มันขึ้นไปร้อนแรงแล้วเนี่ย เขาจะตกรถเนาะเขาก็ไปตามกับหุ้นกลุ่มผู้ตามนะครับ เพราะเมื่อก่อนเวลาขึ้นมันก็ขึ้นเป็น sector ไปพร้อมๆกันเลยตลาดขึ้นอ่ะเวลาขาขึ้นไม่ว่าหุ้นตัวไหนมันจิ้มมันก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้ก็อาจจะบอกว่าได้ว่าก็เขาอนุมานเอาก็ได้ แต่ว่ามันมีเทคนิคประมาณนี้จริงๆในตลาดหุ้นนะครับ ก็คือเล่น หุ้นกลุ่มผู้ตามใน sector รอให้มันเห็นผู้นำชัดเจนแล้วเขาก็ค่อยไปเข้าตัวที่มันเป็นตัวรองเนาะสักพักตัวรองก็ขึ้นไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เขาใช้ถ้าทำกำไรได้ตอนนั้น ด้วยการเทรดแบบ scalping ของเขาเนี่ยเทรดวันหนึ่ง สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ แล้วก็การเพิ่ม position เขาก็สามารถเพิ่มได้อย่างเต็มที่เลย เพราะว่าตอนนั้นก็เงินทุนก็เยอะ แล้วก็ตลาดมันก็ร้อนแรงเนาะเขาก็เทรดแบบว่า โอ้โห ใช้ margin ได้คุ้มค่ามากเลยนะครับตอนนั้นพอร์ตของเขาก็เติบโตจาก สามหมื่น เหรียญเนี่ยกลายเป็นล้านเหรียญแล้วก็เป็น สาม ล้านเหรียญภายใน สิบหก เดือนนะครับ ปีนึงเนี่ยล้านเหรียญไปแล้ว สิบหก เดือนผ่านไปกลายเป็น สามจุดห้า ล้านเหรียญเลยนะ แต่ภาพสวยหรูก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าด้วยวิธีการเทรดของ Ariel เนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับโบรกเกอร์เนาะเขาโดนแบนจากโบรกเกอร์นะครับประมาณสัก สอง สัปดาห์ แล้วหลังจากนั้นก็ถูกยกเลิกบัญชีนะครับเขาทำอะไรบ้าง เนื่องจากไอการที่เขาได้ออเดอร์ที่ดีกว่าราคา Ask นะครับ ที่โบรกเกอร์เขาให้ชื่อด้วยว่า Mid Point Fill เนี่ยแหละ มันก็ทำให้ Ariel เนี่ย จะเรียกว่าได้เปรียบคนในตลาดค่อนข้างมากเลย แล้วเขาก็ใช้ตรงเนี้ยทำเงินนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูเวลาที่คนอื่นนะครับ ถ้าเทรดเดอร์คนอื่นๆเข้าจะได้ราคา Ask ซึ่งราคาสูงกว่า แต่ Ariel ได้ราคาที่ต่ำกว่า พอกระดิกนิดเดียวไปที่ Ask เดิมเขาก็ขายทิ้งแล้วนะครับ เขาเรียกกลยุทธ์อันเนี้ยเขาตั้งชื่อของเขาเองนะนะเขาเรียกว่า Infinite Money Glitch นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ประมาณว่ากลโกงเงินอนันต์เนี่ยก็คือโกงโกงได้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละเขาเรียกว่าแบบนี้เนาะสุดท้ายโบรกเกอร์ก็เห็นแล้วก็จับพฤติกรรมเขาได้นะครับเขาก็เลยมีการตักเตือนให้ เลิกทำพฤติกรรมแบบนี้ เพราะว่าเวลาเขาสั่งออเดอร์เขาใส่ออเดอร์เข้าไปเนี่ยใส่ออเดอร์เยอะมากๆ แล้วก็ปิดเร็วๆนะครับจำนวนที่มันใส่เข้าไปเนี่ย มันสร้างความปั่นป่วนให้กับราคาในตลาดของโบรกเกอร์เองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็หลังจากโดนแบนไป สอง สัปดาห์ Ariel กลับมาเทรดใหม่ก็ยังไม่เลิกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น โบรกเกอร์ที่มองว่าเป็นนางฟ้าเนี่ยก็เลยยกเลิกบัญชีของเขาไป เพราะว่าข้อหาของ Ariel เนี่ยที่เขาได้รับก็คือ toxic order flow นะครับก็คือเป็นออเดอร์ที่ toxic สร้างความปั่นป่วนให้กับตลาด รวมถึงการทำงานในฐานะโบรกเกอร์ของเขาด้วยนะครับ ก็ทำให้เขาไม่ได้ไปต่อกับโบรกเกอร์นี้ ทีนี้ตัว Ariel เองก็ต้องไปหาโบรกเกอร์ใหม่ แต่ว่าพอไปทำพอไปเทรดที่โบรกเกอร์ใหม่ก็ไม่ได้มีใครให้ออเดอร์ที่ mid point fill เหมือนกับที่โบรกเกอร์ ที ดี เคยให้เนาะ มันก็ทำให้ตัวกลยุทธ์ scalping ของ Ariel เนี่ยมันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ผลเลย เพราะว่าราคามันไม่ได้เปรียบแล้ว เพราะอย่างที่บอกถ้าต้นทุนเท่ากับคนอื่น ทีนี้เขาก็ไม่ได้มีความได้เปรียบใดๆนะ ประกอบกับช่วงนั้นนะครับตลาดที่มันเคยเป็น bull run มาเยอะๆเนี่ย ตอนนี้เข้าสู่ช่วงที่มันกลับทิศกลับทางแล้วปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะทำให้เทรดเดอร์ฝั่งที่เขาเรียก long trader แบบ Ariel เนี่ยมันอยู่ยากแล้วนะครับ เขาบอกว่าตอนนั้นเองเขาบอกว่าได้รับบทเรียนอันยิ่งใหญ่เลย ซึ่งตัวเขาเองต้องปรับตัวนะครับ จากการที่เป็นเทรดเดอร์สาย scalping เนี่ยเขาต้องมาหาแนวทางการเทรดใหม่ แล้วก็เขานิยามตัวเองว่ากลายเป็นเทรดเดอร์สาย swing trade ไปละ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำให้เขาได้บทเรียนหนักๆ ก็คือเขาไป overtrade ในหุ้นที่ชื่อ ซี ซี เจ นะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เขาเสียเงินไปในพอร์ตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะ จากตอนนั้นเทรดเงินก้อนเป็นล้านดอลลาร์แล้วเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็หลายแสนนะครับ ซึ่งจากบทเรียนทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนสไตล์การเทรดของตัวเองโดยมาศึกษาเทรดเดอร์สาย swing trade นะครับที่จะให้ความยั่งยืนกับเขาได้มากขึ้นนะครับ ก็ได้ไปเรียนเทคนิค CAN SLIM ในการวิเคราะห์หุ้นพวกพื้นฐานอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าระบบเทรดของ Mark Minervini นะครับ ไปศึกษา Dan Sanger ในเรื่องของโมเมนตัมแล้วก็คริสเตียนคูลามากี้นะครับในเรื่องของการใช้พวก moving average แล้วก็การกำหนด position size มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเปลี่ยนแนวทางในการเทรดมาเลย หลังจากศึกษากูรูพวกนี้พร้อมๆกับบทเรียนที่เจอกับตลาดเนาะสำหรับเทคนิคการเทรด swing trade ของเขานะครับ ก็เขาก็ค่อยๆพัฒนาระบบของเขาเนี่ยให้มันเทรดด้วยการเน้นความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็สามารถกำหนด position size ได้ตามสภาพตลาด แล้วก็มีกฎการทำ risk management ที่ค่อนข้างเข้มงวดเลย ตัวเขาเองเชื่อว่าการเทรดแบบ swing trade เนี่ยเป็นวิธีง่ายสำหรับคนทั่วไปใครๆก็สามารถปฏิบัติได้ ตัวเขาเองก็ทำแบบนั้นอยู่นะครับ หลักการของเขาอันแรกก็คือตามรอยสถาบันทำยังไงบ้าง Ariel ให้ความสำคัญกับการศึกษา relative strength นะครับ หรือพวก อาร์ เอส ไอ รวมถึงของอการหมุนเวียนของเขาเรียกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมของหุ้นแต่ละหุ้น ช่วงนี้season นี้หุ้นกลุ่มนี้จะมาอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งตัวเขาเองก็ศึกษาแล้วก็ใช้ทฤษฎี bird of feather flocks together นะครับ ก็มันหมายความว่านกที่มันมีขนคล้ายๆกันขนเหมือนกันก็ย่อมอยู่ด้วยกัน คล้ายๆที่ผมบอกเมื่อกี้เลย ก็คือหุ้นดีๆเนี่ยเนาะในกลุ่มเดียวกันมันก็จะมีกราฟราคาคล้ายๆกันนะครับ เนื่องจากมันมีพื้นฐานที่ดี พวกสถาบันหรือกองทุนก็กำลังจะซื้อหุ้นกลุ่มนี้เหมือนกัน อันนี้คือหลักการแรก สอง ก็คือเขาจะไปหาหุ้นกลุ่มผู้นำนะฮะเขาจะลอง list หุ้นดูว่าหุ้นกลุ่มไหนที่เวลาตลาดมันตกเนี่ย ราคาของหุ้นนั้นเนี่ยมันตกน้อยกว่าตลาด แล้วก็เวลาขึ้นมันให้เขาเรียกว่า gain หรือว่าอัตราการขึ้นเนี่ยมากกว่าตลาด เขาก็จะ list พวกนี้ออกมา แล้วอีกอันหนึ่งก็คือจะสแกนตลาดด้วย relative strength เขาใช้แบบ เก้าสิบ วันนะนะครับ อันนี้ก็สูตรใครก็สูตรใครนะ relative strength ปกติมันจะใช้ สิบสี่ วันใช่ไหม แต่อันนี้เขาใช้แบบ เก้าสิบ วัน แล้วก็ดูว่าหุ้นกลุ่มไหนที่มีสภาพคล่องเข้า แสดงว่าสถาบันกำลังเข้านะครับ อันนี้คือวิธีการคัดเลือกของเขา อันดับแรกเลยก็คือตามรอยสถาบันให้ได้ก่อนว่าสถาบันกำลังเล่นตัวไหน ส่วนอีกอย่างก็คือเขาใช้ moving average นะครับ moving average เนี่ยเขาดูหน้า buy หน้า sell จากการที่มันอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ นะ simple moving average เอส เอ็ม เอ สองร้อย ถ้าราคาอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ เนาะเขาจะมองว่าเป็นหน้า buy แต่ถ้าอยู่ต่ำกว่าเขาจะมองว่าเป็น bearish เป็นหน้า sell นะครับ แล้วก็ใช้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ อีกเส้นหนึ่ง ราคาเนี่ยต้องอย่าห่างเส้นนี้มากนะครับ ถ้าห่างแสดงว่าราคามันวิ่งไปไกลแล้วนะครับ ส่วนอีก สอง เส้นก็คือ เอส เอ็ม เอ สิบ กับ ยี่สิบ เอาไว้เป็นตัวที่เอาไว้ทำ trailing stop นะครับ ราคาวิ่งขึ้นไปปุ๊บ เขาก็จะใช้ดูตัว สิบ กับ ยี่สิบ เนี่ยแหละ ถ้ามันวิ่งตามไปเมื่อไหร่ราคามันถูกตัด สอง เส้นลง เขาก็จะทำการ trailing stop เป็นการ run กำไรระยะยาวๆนั่นเองนะฮะ ส่วนวิธีเข้าของเขา อันดับแรกเลยเขาดูหุ้นที่มัน break out ยิ่งมีการกระโดด gap ด้วยยิ่งดีมากเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อเวลามัน break out ขึ้นไปปุ๊บ เขารอให้สิ้นวันก่อน เขาจะดูว่าหุ้นตัวนี้มันมี volume เข้าหรือเปล่า ถ้าปริมาณ volume เข้าผิดปกติเนี่ย เขาก็จะเข้าซื้อในวันถัดไปเลย ส่วนถามว่าเขารอให้มันกลับมา retest แนวที่ break out ไปไหม เขาบอกว่าไม่นะครับ เพราะว่าหุ้นที่เขาคัดเลือกเนี่ย เขาจะถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งแรงแข็งแกร่งที่สุดในตลาดแล้วนะฮะ แล้วก็เขาเชื่อว่าหุ้นที่แข็งแรงพวกนี้มันจะไม่กลับมาทดสอบแนวรับ เพราะฉะนั้นเปิดราคาแท่งถัดไปวันรุ่งขึ้นเขาจะซื้อทันที ส่วนอันอื่นๆเพื่อนๆศึกษาได้นะในคลิปของเขานั่นแหละนะครับ ผมเล่าไม่หมดแล้วกันบางอันผมก็ไม่ได้เข้าใจไม่ได้เทรดหุ้นเนาะแต่หลักการของเขาประมาณนี้ระบบ swing trade ก็คือเข้าเมื่อ break out พร้อม volume เนาะแล้วก็ run trend ไปจนกว่า Trend มันจะหมด แต่อันที่ผมว่าเราน่าศึกษามากกว่าก็คือเรื่องของการจัดการความเสี่ยงเนาะว่าเขาทำยังไง เขาบอกว่า เรื่องของ risk management เนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเทรดเดอร์สาย swing trade แบบเขาเนาะอันดับแรกเลยนะครับก็คือเวลาที่เขาจะเทรดหุ้นตัวไหนเนี่ยนะฮะเขาก็จะใช้ position นะครับไม่เอาทั้งพอร์ตมาเท เขาจะถือว่าเอา สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเท่านั้นเนี่ยมาเล่นกันมาเล่นหุ้นแต่ละตัว แต่ที่น่าสนใจก็คือเขาเหมือนคล้ายๆที่เราเรียกกันว่าทำ buffer เนาะเมื่อหุ้นตัวไหนมันเทรดแล้วได้กำไรไป เขาก็จะเอากำไรของหุ้นตัวนั้นเนี่ยมาใส่ในตัวที่ สอง แล้วก็เพิ่ม position เข้าไป ตัวที่ สาม ก็เช่นเดียวกันก็ทำแบบเนี้ยเพิ่ม position ไปเรื่อยๆ แต่ความเสี่ยงโดยรวมทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเท่ากับตัวแรกอยู่นะครับ ส่วน stop loss เนี่ยเมื่อถึง stop loss เนี่ยเขาจะตัดทันทีเลยนะครับ ไม่มีการขยับไม่มีการเลื่อนยกเลิก ส่วนเทคนิคการตั้ง stop loss ของเขาก็ใช้ low of the day ของวันที่เข้าซื้อนั่นเอง ในที่นี้ผมมองว่าเป็น low of the day ของวันที่เป็น signal นะนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับความเสี่ยงสูงสุดนะครับก็คือการเทรดไม้หนึ่งเนี่ยเขาคำนวณแล้วนะครับต้องไม่มากกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต หมายความว่าถ้าสมมุติพอร์ต หนึ่งร้อย เหรียญนะครับเขาจะใช้ risk per trade แค่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์แค่นั้นเอง เขาบอกว่าตรงนี้สำคัญ เพราะมันจะทำให้เรารักษาสภาพจิตใจของเราไว้ได้เนาะแล้วก็มันอยู่ในช่วง range ที่เรายอมรับได้สามารถจัดการมันได้ ส่วนใครจะเอาไปปรับใช้นะครับ ก็ลองดูว่าเรายอมรับความเสี่ยงได้มากได้น้อยแต่ละคนไม่เท่ากัน ลองดูเอาที่มันเหมาะกับตัวเองเนาะแล้วก็เขาจะถือออเดอร์ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะถ้ามันเป็นออเดอร์ที่ขาดทุนนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บเขาก็จะปิดออเดอร์ทิ้ง หรืออีกอย่างหนึ่งก็รอราคาให้มันมาชน stop loss ก่อน แต่อันนี้ก็แปลกๆนะ เพราะว่า swing trade นี่ปกติก็ให้วิ่งชน ที พี stop loss ไปเนาะ แต่ว่าผมเชื่อว่าตลาดที่เขาเล่นมันมีกระโดดข้ามวันด้วย เพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เขาก็อาจจะเป็นการบริหารความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถือเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนในเรื่องของการ take profit กันบ้างนะครับ ตัว Ariel เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อระบบเทรดมันทำงานเนาะนะเขาจะทำการเขาเรียก partial take profit ก็ได้เพื่อลดความเครียดทางจิตใจ เพราะว่าบางทีถ้าถือเต็มก้อนเนี่ยแล้วลุ้นว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งบวกหรือฝั่งลบเนี่ยมันอาจจะทำลายความมั่นใจความเสียหายอะไรทางจิตใจไปได้ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ partial take profit เขาจะแบ่งทำกำไรประมาณสักครึ่งหนึ่งของ position ที่มีหรือว่า หนึ่ง ใน สามเนี่ยเมื่อมีการเคลื่อนไหวไปแรงๆในช่วง สามถึงห้า วันแรกเนาะถ้าพุ่งไปถึงขนาดนั้นเขาก็จะตัด profit บางส่วนเก็บไว้นะครับส่วนที่เหลือเขาก็จะ trailing stop ไป แล้วก็ให้ เอ่อ เอส เอ็ม เอ สิบ กับเส้น ยี่สิบ เนี่ย run มันไปเรื่อยๆ หรืออย่างบางตัวเนี่ยเขาอาจจะใช้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ เป็นตัว run ถ้าหุ้นนั้นน่ะเป็นหุ้นที่เรียกได้ว่าอยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษของตลาดนะครับ ถ้าราคาไม่ปิดต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ เขาก็จะไม่ปิดออเดอร์นี้นะครับ ก็ run ให้สุด Trend นั่นเองเนาะ ส่วนบทเรียนที่ Ariel เขาแชร์กับเรานะครับ ก็ผมแบ่งมาด้วยกัน หก ข้อ ข้อแรกก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นและการปรับตัวนะครับ เขาบอกว่าตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลย ดังนั้นเราจะต้องปรับกลยุทธ์ของเราระบบของเรานะครับ ให้เป็นไปตามสภาพแวดล้อม ตัว Ariel เองก็สามารถเทรดได้ทั้งสองหน้าแล้วนะ เมื่อก่อนจะเล่นแต่ฝั่ง long ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ได้ทั้ง long ทั้ง short แล้ว อันนี้ได้บทเรียนจากตอนที่ตลาดมันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนั่นเองเนาะนะครับ เขาก็ต้องมีระบบรองรับเอาไว้ สอง เรื่องของวินัยแล้วก็จิตวิทยา เขาบอกว่าถ้าเราเป็นเทรดเดอร์สาย swing trade เนี่ย เราจะต้องใช้ความอดทนนะครับสูงกว่า day trade ค่อนข้างมากนะครับ เราต้องเห็นแดงนานๆ เห็นฟ้า เห็นเขียวนานๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะดูพอร์ตหรือว่าการจัดการการเทรดเนาะเขาบอกว่าให้มองเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต อย่าไปมองที่ตัวเงิน ยิ่งเราพอร์ตใหญ่ ยิ่งเงินเยอะๆ เวลามันวิ่งทีเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญ จิตใจเราจะว้าวุ่นมากๆเลย เรามองให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ของ portfolio นะครับ ตรงนี้มันจะช่วยลดความเครียดทางจิตใจเราได้ เราจะทำให้เราอดทนได้นานมากขึ้นนั่นเองเนาะ อันที่สามเขาบอกว่าอย่าหยุดเรียนรู้นะ เขาบอกให้ศึกษาเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมายาวนานเนี่ยนะครับ แล้วก็พยายามให้เราลองไปศึกษาว่าเราได้อะไรจากเขาบ้างนะครับ เปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ถึงแม้คนที่เราจะไปศึกษาจะเป็นเทรดเดอร์รุ่นเก่าอะไรนะ เก่าแต่ว่าเก่านะครับ เขาอยากให้เราไปศึกษาดูด้วย อีกอันนึงเขาบอกว่าให้ดูแลตัวเองนะครับ ดูแลชีวิตส่วนตัวของเราให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพจิตนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่เขาให้การแนะนำก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อน ต้องนอนให้เพียงพอนะครับ พวกนี้มันจะทำให้เราสามารถมีสมาธิในการตัดสินใจได้อย่างมั่นคงนะครับ สภาพกายที่แย่ก็นำไปสู่สภาพใจที่แย่ได้เช่นกัน อีกอันเขาบอกว่าอย่า FOMO นะฮะ ก็คือเมื่อเรามีระบบที่ดีแล้ว มี setup ของเราที่ดีแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะไม่รู้สึกว่าเราพลาดโอกาสนะครับ ถ้าเราไม่มีสิเราจะรู้สึกว่าเราพลาดบ่อยๆใช่ไหม เมื่อเรามีระบบที่ดี เราจะรอให้โอกาสมันมาถึงเราเองนะครับ เราจะไม่รู้สึกว่าเราพลาดโอกาส เพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวโอกาสมันมีอยู่เสมอนะครับ จากการ back test จากการทำระบบของเราเอง ถ้ามันมาไม่ถึงแสดงว่าอันนั้นไม่ใช่โอกาสที่ดีนะ เรารอให้มันเข้า setup ของเราที่สมบูรณ์ แล้วก็รอให้มันเข้าระบบของเรา แล้วเดี๋ยวค่อยเทรดแบบนั้นดีกว่า เพราะว่าถ้าเทรดแบบ FOMO ไม่มีอะไรดี เขาเคยลองมาหมดแล้วนะ และข้อสุดท้ายเขาบอกให้เราพยายามมองระยะยาว เงินก้อนใหญ่ๆมันไม่ได้มาในช่วงต้นอาชีพหรอก จริงไหม ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทำไปนานๆ เกิดประสบการณ์ เกิดทักษะ เงินมันถึงจะมาช่วงนั้นเยอะ เพราะฉะนั้นช่วงที่เรายังเทรดเป็นมือใหม่อยู่ยังเข้าตลาดอยู่ได้ไม่นานเนี่ย เราอย่าไปคาดหวังอะไรแบบนั้น มันจะทำให้เราคาดหวังเกินจริง เขาบอกว่าถ้าเรา สามารถเทรดเป็นอาชีพได้เนี่ย เงินก้อนใหญ่ๆก็จะมาในช่วง ห้า ปี สิบ ปีสุดท้ายทั้งนั้นแหละนะครับ เพราะมันเป็นพลังของการใช้เงินเนี่ยทบต้น การขยาย risk per trade เข้าไปเรื่อยๆ การขยายพอร์ตไปเรื่อยๆ แล้วก็บวกกับการมีประสบการณ์ในตลาด ความฉลาดหรือทักษะที่เรามีเพิ่มขึ้นนะครับ พวกนี้มันก็จะทำให้เงินเราค่อยๆมา ไม่ต้องรีบ แล้วก็มองเกมนี้เป็นเกมระยะยาว ไม่ต้องรีบรวยเร็วๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ Ariel เขาแนะนำในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวทางของช่องนะครับ สมัครเป็น Membership ใต้คลิปได้แล้วเนาะ จะกด Super Thanks ให้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ ใครสนใจ ไอ ซี Market ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าสมัครแล้วทักมาบอกผม เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you Video นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ